I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go.
โอ้สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากคลิปเมื่อกี้นะคะที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ คือเราจะมารีวิวสกูชี่ที่ขายกัน ตอนแรกกะจะลงคลิปรวมยาวเลยแต่ว่ามันน่าจะนานไปนะคะ ก็เลยแยกคลิปดีกว่าเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวของขายกันนะคะ มันมีทั้งหมดสองล็อตรวมกันอยู่เดี๋ยวเรามาดูล็อตเก่ากึกกันก่อนเหลืออยู่ทั้งหมดสามชิ้นนะคะ นี่ชิ้นแรกจะเป็นอันนี้แกะ Swimming Chip ของพี่แต้มนะ อันนี้เป็นสีกาแล็กซี่นะคะ นี่ อันนี้ขายสามร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะ พูดผิด เพราะตอนแรกขายห้าร้อยเก้าสิบ ลดให้เหลือสี่ร้อยห้าสิบบาท โอเค ต่อไปจะเป็น อ๋อ เหลือสี่ชิ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นอันนี้นะ เป็นแฮมสเตอร์ของ Popular บอกฮ่องกงนะคะ เป็นสีชมพู ตัวนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ slow มาก กลิ่นหอมมาก อย่างต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ กระดูกของอีลิกนะ เป็นสีกาแล็กซี่เลย อันนี้สามร้อยบาทนะคะ อย่างสุดท้ายจะเป็นอันนี้เนาะ เป็นพิซซ่านะคะ Yummy Bear slow ด้วยอ่ะ น่ารักมาก อันนี้ขายชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ จาก จากสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม เหลือสามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเรามาดูของล็อตล่าสุดนะคะ ที่เหลือกันอยู่ ก็จะมีเป็นเค้กนะ เหลือสองชิ้นแล้วนะคะ สองสีน่ารักมาก เป็นของ Cafe ดี เอ็น อันนี้เป็นสีสตรอเบอรี่นะคะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้ คือกลิ่นหอมมาก กลิ่นแบบกลิ่นหอมอะ แล้วมันก็น่ารักมากเลย ที่สำคัญคือ slow ด้วยนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต นี่ อันนี้ราคาราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทนะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกลูกเจี๊ยบนะ มีสองสีนะคะ นี่ยังเหลืออยู่เยอะเลย ก็สีแรกจะเป็นสีออกพาสเทลนะ มีสีเขียวเหลืองชมพูในตัวเดียวนะคะ เป็นแบบอ่อนๆ อีกสีหนึ่งจะเป็นแบบสีกาแล็กซี่เนาะ เดี๋ยว ตัวนี้ดีกว่า เนี่ยมันจะแบบไล่โทนเข้มๆหน่อยนะคะ ก็นิ่ม slow ด้วย น่ารักมาก แพ็กเกจใหม่มาก นี่น่ารัก อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันนะ นี่ยังมีอยู่นะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นโดนัท paint สีเองได้นะคะ ของ Yummy Bear คุนิมารูนะ ยังเหลืออยู่นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเอาสีมา paint เองได้นะ น่ารักมาก จะมีเป็น acrylic tag ให้ด้วยนะคะ มีปักกี้ แล้วก็มีสติกเกอร์อย่างนี้ คือของแท้อะของแท้แน่นอน แค่เอาไว้ paint สีเองได้ คือเจ๋งมาก แล้วเขาทำมา slow ด้วย กลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละสามร้อยเก้าสิบบาทนะ นี่ น่ารักมากๆเลย ต่อมานะคะจะเป็นกวางเรนเดียร์นะคะของคิบุ นี่ น่ารักมากเป็นสีกาแล็กซี่ นี่เลย เดี๋ยวให้ดู จะเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจแบบใหม่กริกอะนี่น่ารักมาก ก็ นิ่ม slow ประมาณหนึ่งนะคะ นี่ โอเคก็อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยบาทนะ ยังเหลืออยู่นะคะ ยังมีอีก แต่เราหยิบมาไม่หมดก็สามร้อยบาทเท่านั้นนะ น่ารักมาก ต่อมานะคะจะเป็นมินิเพนกวินของภูนิมารุนะ มีทั้งหมดสองสีนะคะ ก็จะมีเป็นสีฟ้าหน้าแบบหลับตาแบบนี้ slow มาก ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งมันเป็นหน้าแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันหันหน้ามาทางเนี้ย แต่แบบกลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากเลย เป็นสีมุกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าหน้าแบบลืมตา แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าหน้าอย่างนี้ เหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ กลิ่นหอมมิ้นท์อะ หอมมิ้นท์มาก ก็อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นอันนี้เลย จัมโบ้ไอติมโคนของคิบุนะคะ เป็นสีแบบมุกพาสเทลนะ สีสวยมากๆ นี่ มีอยู่หลายชิ้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวบีบให้ดูชิ้นหนึ่ง นี่นะคะ มันก็จะ slow หน่อยๆ แต่แบบบีบฟินมากอะ่ะ นี่ slow มาก ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ นี้นะ ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เลย น่ารัก ดูสีดิ ต่อมานะคะจะเป็นเค้กโลแมวนะ มีกี่สีอะหนึ่ง สอง เหมือนจะมีสองสีนะคะทุกคน มันจะเป็นแบบสีแบบอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนกันใช่ไหม ก็มีแบบนี้นะคะ นี่ยังมีอยู่หลายชิ้นนะ แล้วก็มีสีนี้ เออ มีสองสีนะคะ ก็คือสองสีนี้ สโลมาก น่ารักมาก ความบ้องแบวนี้นะคะ น่ารักสุดๆ เค้กโลอันนี้ราคาชิ้นละสามร้อยบาทนะคะ น่ารักมาก สาวกน้องแมวควรห้ามพลาด อย่างต่อมานะคะจะเป็นพวกม้ายูนิคอร์นแบบมินินะ อันนี้เหลือทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เป็นสีแบบ <laughs> สีเดียวกันเลย คือสีสายรุ้งแบบนี้ เห็นไหม โอเค มันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นบลูเบอร์รี่อะหอมมาก แล้วก็จะมีแท็กอย่างนี้ น่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว เอาไปห้อยกระเป๋าได้นะคะ สโลด้วยน่ารักมากอะ ของวาวาอีนะ อันนี้ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สุดท้ายแล้วจะเป็นแพทแพทซูนะ อันนี้เป็นสีกาแล็กซี่นะคะ สวยมาก มีแท็กด้วย แล้วก็จะมีเป็นแบบอะคริลิกตรงนี้ น่ารักมากเลย สโลมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่ร้อยยี่สิบบาทนะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนก็รีบทักไลน์มาเลยนะคะ โอเคก็มีสินค้าประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะรีบตอบไลน์ให้ไวที่สุดนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย